คู่ครองนะครับก้องห้วยไร่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับ ผู้ที่จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านนะครับ ทั้ง12ราศีเช่นเดิมนะครับนะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะครับ ประจำเดือนกันยายนนะครับนะ2560นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามนะครับและแชร์คลิปนะครับนะแล้วก็แสดงความคิดเห็นด้วยความมีไมตรีจิตนะครับแล้วก็มีกัลยาณมิตรต่อกันนะครับนะ ก็คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่15ธันวาคมซึ่งดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าภพมรณะของดวงโลกนะครับนะก็ ดาวอาทิตย์อยู่พิจิกอยู่ในเรือนของอังคารนะครับนะ ฉะนั้นชาวราศีพิจิกนะครับนะ คือถ้าท่านใดขี้เกียจไปตรวจลัคนาก็อิงตามช่วงวันเกิดก็ดูได้เลยก็ได้นะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากแต่ว่า ถ้าอิงตามหลักลัคนาแล้วมันจะแม่นกว่านะก็ลองไปตรวจสอบลัคนาก่อนก็ได้นะตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้ข้างล่างใต้คลิปหรือถ้า ไม่สะดวกก็พิมพ์ถามผมได้เลยใต้คลิปแต่ข้อมูลต้องครบถึงจะตอบให้นะครับข้อมูลไม่ครบแล้วก็ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยมาถามคนอื่นบางท่านนะครับนะก็ ผมจะตอบให้ได้ไงนะครับนะก็จะเป็นลักษณะนั้นฉะนั้นคุณก็ต้องพิมพ์วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด จังหวัดเกิดด้วยนะให้ครบนะครับวันเดือนปีเวลานะครับแล้วก็จังหวัด ให้ครบไม่ต้องบอกชื่อนะครับนะบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเพราะเวลาท่านใดมาทำนายดวงกับผมเนี่ยผมจะไม่ให้บอกชื่อเลยนะถ้าบอกชื่อแล้วมันสืบประวัติกันได้นะมันไม่แม่นจริงนะครับนะ แต่ผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษหรอกนะครับนะผมก็ทำนายตามหลักสถิตินะครับนะก็เล่าให้ฟังเฉยๆฉะนั้นดวงชะตา ของท่านเนี่ย ราศีพิจิกเนี่ยซึ่งเป็นภพมรณะของโลกส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะเป็นคน โยกย้ายที่อยู่บ่อยเกิดอีกที่ไปอยู่อีกที่หรือ ชีวิตต้องละหกละหีเล่ร่อนไป อยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างเมืองไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทีแล้วก็ค่อยกลับมาอยู่บ้านก็ได้หรือ เกิดที่บ้านแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นไปอยู่หลายอำเภอหลายตำบลไปโยกย้ายทีโยกย้ายไปนู่นทีไปนี่ทีก็ได้นะแล้วค่อยกลับมาอยู่บ้านหรือไปอยู่ที่อื่นเลยก็ได้ก็คือมันจะไม่ได้อยู่นิ่งนะมันก็จะไปอยู่หลายที่มันจะเป็นลักษณะนั้นนะหรือพัดพรากไปจากพ่อจากแม่ตอนเกิดนะมีเหตุให้ต้องไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ หรือตอนเกิดปั๊บเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันไปทำงานแล้วเราอยู่กับยายหรืออยู่กับย่าก็ได้ มันจะออกแนวนั้นนะครับราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ย เป็นราศีที่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีคู่ยากหน่อยนะครับนะเพราะเป็นภพมรณะของโลกนะครับฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับถ้ามีคู่เนี่ยพยายามดูแลใจรักษาใจให้ดีนะครับนะมันจะนะต้องเป็น ฉะนั้น ราศีพิจิกมันเป็นราศีธาตุน้ำแต่มันเป็นน้ำร้อนนะมันเป็นน้ำร้อนมันก็เลยเป็นคนใจร้อนถึงแม้เป็นธาตุน้ำมันเหมือนคนเย็นแหละแต่ความจริงเป็นคนใจร้อนนะครับนะ เป็นคนที่ถ้าได้โมโหใครแล้วจะโมโหร้ายแต่โมโหยากหน่อยนะครับแต่ว่าโมโหแล้วมันจะโมโหร้ายนะครับเป็นคนที่กล้าเผชิญกับทุกสิ่งเวลาโมโหเนี่ยจะไม่กลัวอะไรเลยนะครับนะเอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่นะครับเป็นคนชอบเก็บตัวลึกลับซับซ้อนนะครับไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครมากนักแต่หากใครมายุ่งจะกัดไม่ปล่อยนะครับนะจะต่อสู้จนสุดใจสุดความสามารถนะครับ แต่ก็ไม่ค่อย ไว้วางใจใครๆนะชาวราศีเนี้ยถ้ามีคนเข้ามาแบบอะไรเงี้ยก็ไว้วางใจคนยากหน่อยนะครับแต่เป็นคนที่ชอบของเก่าชอบสิ่งลี้ลับ นะถ้าบางท่านชอบสิ่งลี้ลับจริงๆเนี่ยถ้าไปศึกษาจะศึกษาได้ดี ได้เร็วนะครับนะเป็นคนที่ขยันคนหนึ่งนะครับเป็นคนกล้าแข็งขยันนะครับสู้ชีวิตถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแก่นๆนะชอบเล่นกับผู้ชายเหมือนเด็กตอนเด็กๆนะชอบเล่นกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นคนลุยๆนะครับจะออกแนวนั้น การเรียนนะครับในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะด้านเรียนนะครับมีแนวโน้มไม่ดีนะครับเดือนนี้ครูบาอาจารย์ไม่ดีค่อยมีเวลาให้สำหรับท่านที่ทำงานวิจัยต่างๆหรือครูบาอาจารย์มีปัญหากันน่ะกับคุณน่ะนะครับจะเป็นในลักษณะนั้นระวังผู้ใหญ่ที่บ้านสุขภาพไม่ดีหรือผู้ใหญ่มองเราไม่ดีด้วย นะครับ หรือมีปัญหากับญาติพี่น้อง นะครับบางท่านยุ่งยากเรื่อง บ้านรถที่อยู่อาศัยหรือห้องเรียนหรือวิชาที่เรียนนะครับจะเป็นลักษณะนั้น ฉะนั้นดวงชะตาในเรื่องของการเรียนแนวโน้มไม่ดีก็ต้องใช้อิทธิบาท4เป็นหลักนะครับนะก็ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาก็พยายามทบทวนตำรับตำรามีจิตมั่นคงรักการเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นฉะนั้นการงานนะครับ การงานในเดือนนี้นะครับ มันก็ไปแบบ นะไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากนะครับก็ไปแบบมั่นคง stable ของท่านแหละก็พอแบบ นะค่อยๆเป็นค่อยไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องให้คิด ในเรื่องของงานเป็นพิเศษนะครับมีเกณฑ์ได้เป็นลักษณะของแบบ มีหัวคิดในเรื่องของงานนะครับนะจะเป็นลักษณะแบบ มีการใช้หัวคิดหรือจะเป็นลักษณะของ งานด้านเอกสารหรืองานที่ต้องปรับปรุง อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีเหตุให้ท่านแบบ มีหัวคิดในเรื่องพวกนี้นะครับนะแต่บางท่านที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนในการลงทุนนะครับไปกับกิจการของท่านแต่ดวงยังเป็นพินทุบาทระวังเรื่องการโกงเหมือนเดิมนะครับนะมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเช่นเดิมนะครับนะตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้วบางท่านโดนโกงมีคดีความเกิดอุบัติเหตุนะผ่าตัดหรือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุผ่าตัดก็มีคดีความหรือโดนโกงหรือมีคนยืมเงินแล้วไม่ให้ใช้คืนอะไรอย่างเงี้ย นะท่านอาจจะไม่คิดว่าเป็นการโกงแต่ว่าเขายังไม่มีให้ท่านอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นนะครับความรักนะครับคนที่ไม่มีคู่นะครับมีเกณฑ์เจอคนรักในที่ทำงานเดือนนี้นะครับ นะแอบปิ๊งใครบางคนนะครับในที่ทำงานหรือมีคนแอบปิ๊งท่านนะครับนะในเดือนนี้นะครับคนไม่มีคู่นะแต่ยังไม่สมควรที่จะคบหานะครับเพราะว่าเสาเล็งอยู่นะเป็นดวงพินทุบาท เสาเล็งรักคู่เล็งจันทร์พระศุกร์นั้นต้องเสามาสังหรณ์ จะตายในปีนั้นท่านพยากรณ์นะครับเพราะยิงร้ายลานลอนมาสู่ตนนะครับตั้งแต่2ปีที่แล้วนะครับยาวจนถึง1ธันวาคมปีนี้นะครับมันยังไม่ดีนะครับนะในเรื่องของ ดวงคู่นะครับนะจะเป็นลักษณะนั้น คนที่มีคู่สนับสนุนเรื่องงานแต่ ระวังเกิดการขัดแย้งเก็บกดมีปากเสียงในเรื่องของนิติกรรมคู่อยู่เพราะว่าดวงชะตายังได้พินทุบาทอยู่นะครับนะ ดังกรโหราศาสตร์ว่าไว้นะครับเสาเพ่งเล็งลักและอสุรานะครับภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันทร์เป็น11แก่ลาหูเล่าอาภัพอภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะครับ เป็นดวงพินทุบาทอยู่ยังไม่เหมาะที่จะมีคู่นะครับ2ในเรื่องของสุขภาพ ระวังโรคกระดูกโรคเครียดโรคไมเกรนภูมิแพ้นะครับที่จะเกิดกับตัวท่านนะคือยาวตั้งแต่2ปีที่แล้วยาวจนถึง1ธันวาคมเนี่ยเดี๋ยวดวงก็กำลังจะเปิดแต่ดวงจะดีจริงๆต้องกันยาปีหน้า นะครับ แต่1ธันวาก็เริ่มเปิดแล้วแหละนะครับ ฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็มีเพียงเท่านี้นะครับหลักๆเป็นห่วงก็เรื่องคู่เรื่องอะไรเนี่ย มีเข้ามายังต้องดูใจกันไปก่อนนะครับนะหรือถ้าคนที่เลิกลากันไปแล้วก็ตัดใจซะนะครับถ้ามันผ่าน1ธันวาคมไปไม่ได้แต่ถ้ามันผ่านไปได้ หรือบางท่านที่เลิกกันไปแล้วที่หย่ากันไปแล้วยังคุยกันอยู่เนี่ยอย่าไปจดทะเบียนใหม่ในช่วงนี้นะต้องรอหลัง1ธันวาคมก่อนนะครับนะจะเป็นลักษณะนั้นเพราะมันมีหลายเคสหลายกรณีพื้นดวงมันต่างกันนะครับ ฉะนั้น โหราศาสตร์เป็นมรดก ของประเทศไทย นะครับ เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะครับ ของบรรพบุรุษไทยเป็นสิ่งที่ ควรสงวนไว้นะครับนะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ นะครับไม่ใช่โหรนะครับเป็นเพียงนักสถิติคนหนึ่งเท่านั้น นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ได้ว่าจะทายท่านเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยท่านก็อย่าไปเครียดนะครับสิ่งไหนที่ดีๆท่านก็เก็บไว้ สิ่งไหนที่ไม่ดีท่านก็เตือนใจ นะครับถ้ามันดีท่านก็มันเป็นแนวโน้มที่ดีท่านก็ไปทำดีมันก็จะทำ1อาจจะได้10หรือทำ2อาจจะได้20ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ดี ก็อย่าไปเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ เตือนใจท่านหรือลงทุนแล้วก็ต้องรอบคอบ นะต้องวิเคราะห์ตลาดวิจัย นะหรือ หุ้นส่วนก็ต้องดูดีๆนะก็คือต้องรอบคอบให้มากๆนะจะเป็นลักษณะนั้นก็เป็นการเตือนใจท่านนะครับนะ ก็ผมเป็นคนชอบของเก่าๆทุกชนิดนะครับสิ่งที่วัยรุ่นไทยเขาไม่เรียนรู้กันผมจะชอบเรียนรู้นะครับนะโหราศาสตร์ ดนตรีไทย นะครับวัฒนธรรมไทยนะครับ คือวัฒนธรรมไทยเนี่ยสำคัญนะครับนะเด็กสมัยเนี้ยมัน ไปมาไม่ว่าไปลามาไหว้เนี่ยเขาบอกนะ มันหัวแข็งนะ ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ มันสังคมมันก็เสื่อมในช่วงนี้พฤหัสมันโคจรอยู่ในเรือนอรินะครับมันก็เป็นสิ่งที่แบบ เห็นสิ่งที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะตอนนี้สังคมนะครับมันจะไม่ค่อย work แต่หลังจากพฤหัสมาเล็งดวงเมืองวันที่6กันยายนนะแนวโน้มดวงเมืองมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับนะก็ คนที่ไม่ดีมันก็น่าจะอยู่ไม่ได้นะก็จะโดนกระแสสังคมต่อต้านนะครับวัฒนธรรมดีๆของไทยมันก็น่าจะมีแนวโน้มที่กลับมานะครับนะ เด็กไทยสมัยนี้จะชอบไปเรียนอย่างเรียนดนตรีอย่างเงี้ยชอบตามต่างชาติการแต่งตัวก็ตามต่างชาติเรียนดนตรีสากลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ห้ามมีความชอบแต่ว่าส่วนใหญ่พอไปเรียนดนตรีไทยแล้วเนี่ยอายสาว เกิดเป็นคนไทยมันก็ต้องอนุรักษ์มรดกไทยนะครับนะจะไปอายทำไมนะผมยังเป่าแคนเลยนะครับนะคีย์บอร์ดผมก็เล่นเป็นแต่ผมไม่โชว์นะครับ แล้วก็ฟังผมเป่าแคนด้วยนะครับนะท้ายคลิปนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็เป็นคนอยากอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยนะครับไว้สืบไปแล้วก็อยากจะช่วยเหลือกับท่านที่ มีความทุกข์คือคนทุกข์แล้วมันทุกข์จริงๆเวลาได้ฟังคำทำนายมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือจะดีช่วงไหนรู้แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วถ้ามันไม่รู้เลยแบบมันมืดมนบางคนก็ฆ่าตัวตายก็มีนะครับคือความคิดคนมัน เป็นเส้นแบ่งบางๆนะครับตายกับไม่ตายตายกับไม่ตายเวลาเครียดนะครับคือผมเข้าใจในตรงนั้นดีนะครับเพราะผมเคยเป็นมาก่อนนะครับ นะชีวิตคนเรามันมี ขาวมีดำนะครับก็ต้องรอจังหวะดวงดาวหน่อยนะอันไหนมันไม่ดีหรือมีความทุกข์เลิกกับคู่นั้นก็จะเจออาจจะเจอคนดีกว่าต่อไปนะครับนะก็อย่าไปเครียดมาก วันนี้กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรสวัสดีครับ